สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีพามาชมกุหลาบ มีชื่อว่าไม่ตรงปก ทีแรกสั่งซื้อชื่อว่า
กุหลาบมอญสุโขทัยค่ะ
อีกครั้งหนึ่งดังๆ
กุหลาบมอญสุโขทัยค่ะ
ออกมาในปกสีอะไรคะ
สีชมพูอมม่วงค่ะ
ออกมากลายเป็นสีแสด แต่ก็สวยๆอ่ะ เทคนิคการดูแลก็คือใส่ไส้ปลาฝังลงไปในดินนะคะ กับซากนกที่ตายอ่ะ ปรากฏว่าเขางอกงามออกมาสีสวยกว่าปกอีก ชอบไหมคะเจ้าของ
ชอบค่ะ
ออกมาสีสวยกว่าปกอีก เนี่ยป้าทุนดีกำลังลุ้นนะคะ ซื้อกุหลาบเถาชื่อ Yellow Golden Celebration ไม่รู้จะออกมายังไงนะคะ มาเห็นนี่ก็รู้สึกดีใจ ขอบคุณค่ะ